เรามาต่อกันที่ป่าเลยนะคะเพื่อนๆ มาดูซิว่า ป่านี้จะมีเห็ดให้เราได้เก็บกันไหม ดูก่อนเนาะ เดินเลาะหาเห็ดนะคะ วันนี้เรามาต่อคลิปจากครั้งที่แล้วเนาะที่สาพาขึ้นเขานะคะ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะเดี๋ยวสาจะต่อคลิปกันเนาะ คลิปนี้จะเป็นการที่สาเข้าป่า มาเดินป่าหาเห็ดนะคะ มันน่าจะวายหมดแล้วเนาะ ป่าสนหมดเลยนะคะ เห็ดน่าจะวายหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ค่อยเห็นเลย ป่านี้จะอยู่ใกล้กับหมู่บ้านที่สาอยู่ประมาณ10 กิโลนะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ ไม่มีเห็ด ไม่มีเห็ดให้เราได้หาเลย เห็ดมันวายมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะอากาศมันเย็นนะคะ ในป่าจนรอบแล้วนะคะ ไม่มีเห็ดให้เราได้เก็บนะคะ เนื่องจากว่ามันวายแล้วนะคะ โอ้ นี่ขึ้นเป็นขบวนเลยเนาะ นี่ เห็ดอะไรไม่รู้ นี่ค่ะ โอ้ มันเน่าหมดแล้วไง สาบอกแล้วไงว่า ถ้าอากาศมันเย็นนะเห็ดมันจะเน่าหมดเลย เนี่ย อุ้ยมันเน่าหมดเลย เนี่ย น่าจะกินไม่ได้นะคะเพื่อนๆเห็ดเนี่ย ว่าจะไม่เจอแล้วนะเนี่ย เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็ดหลินจือดอกนี้งามนะคะ นี่เห็ดอะไรนะ ไม่รู้จัก นี่ค่ะ ขึ้นเป็นแถวยาวเลย เห็ดอะไรไม่รู้นะคะเพื่อนๆ หน้าตาแปลกๆ สาก็เดินจนรอบเลยนะคะเพื่อนๆ มันก็ไม่มีเห็ดให้เราได้เก็บกันนะคะ แต่อากาศมืดครึ้มมาก แล้วก็มีหมอก นิดหน่อยนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะ ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวมากนะคะ นี่ค่ะ สาจะให้ดูธรรมชาตินะคะ วันนี้สามาเดินป่านะคะ อุณหภูมิวันนี้นะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ อยู่ที่ 3 องศานะคะสำหรับสาเนาะ แต่ถ้าเกิดคนเพิ่งมาที่เยอรมันใหม่ๆเนาะ ก็จะมีความรู้สึกว่ามันหนาวเนาะ สาชอบธรรมชาตินี่มากเลย เห็นไหมตอนนี้ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ 4 โมงเย็นเนาะ 5 โมง 5 โมงเย็นก็มืดหมดแล้วนะคะ สาให้ดูตรงนี้ เนี่ย ตรงนู้นก็จะเป็นทางเดินเข้าป่านะคะ ซึ่งจะเป็นป่าสนนะคะ นี่ค่ะ ใบไม้ ตัดกับสีม่วงได้ดีมากเลยนะคะ สีเหลืองกับสีแดงเนาะ เหลืออยู่ต้นเดียวที่มันเหลือง นอกนั้นมันร่วงหมดนะคะ ตรงนี้ก็คือป่าสนนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะเพื่อนๆ วันนี้สาก็พาเพื่อนๆเดินรอบป่านะคะ ไม่มีเห็ดให้เราได้เก็บนะคะ เจอเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารากมันเน่าแล้วก็ใบมันร่วงหมดแล้วนะคะ วันนี้สาก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปสาเนาะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย